บทสาธยาย เรื่อง สมณพราหมณสูตรที่หนึ่ง ญาณทัสนะสามระดับ หนทางพ้นภัยจากลาภยศ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ลาภสักการะสังยุต เจริญพรญาติโยมทั้งหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา บัดนี้อาตมาภาพจะขอนำสมณพราหมณสูตรที่หนึ่ง ซึ่งเป็นพระสูตรที่ห้าแห่งตติยวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้นับเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการแสดงธรรม จากการใช้อุปมาอุปไมยมาสู่การแสดงหลักการเชิงวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงวางกรอบแห่งปัญญา ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการรับมือกับลาภสักการะและชื่อเสียง โดยทรงจำแนกผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายออกเป็นสองจำพวกอย่างชัดเจน คือ ผู้รู้และผู้ไม่รู้ ซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นถึงทางรอดและทางพินาศที่วางอยู่เบื้องหน้าของนักเดินทางทุกคนบนเส้นทางแห่งอริยมรรค เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน พระสูตรนี้ได้นำเสนอองค์ความรู้สามประการที่เป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะลาภสักการะและชื่อเสียงได้แก่ หนึ่ง อัสสาทะ คือ รสอร่อย หรือคุณ หรือความน่ายินดีของมัน ในที่นี้คือ ความสุขใจ ความพึงพอใจ การได้รับการยอมรับนับถือ ซึ่งเป็นดังเหยื่อล่อที่หอมหวาน สอง อทีนวะ คือ โทษ หรือข้อเสีย หรืออันตรายของมัน ในที่นี้คือ ความผูกพัน ความทะนงตน ความอิจฉาริษยา ความกลัวการเสื่อมลาภยศ และที่ร้ายที่สุดคือ การทุจริตต่อเป้าหมายแห่งพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นดั่งเบ็ดที่ซ่อนอยู่ในเหยื่อล่อ สาม นิสรณะ คือ อุบายเครื่องสลัดออก หรือทางรอด หรืออิสรภาพจากมัน ในที่นี้คือ ปัญญาที่เห็นแจ้งในคุณและโทษตามความเป็นจริง แล้วเกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดจนสามารถปล่อยวางได้ด้วยใจที่เป็นอิสระ หัวใจของพระสูตรนี้คือการชี้ขาดว่า ความอยู่รอดหรือความพินาศของสมณพราหมณ์ คือผู้ปฏิบัติธรรมนั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาจะได้รับลาภสักการะหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าเขามีปัญญาที่รู้เห็นสภาวะทั้งสามประการนี้ตามความเป็นจริง หรือยถาภูตัง หรือไม่ต่างหาก เรื่องราวในพระสูตรนี้มิได้เป็นเหตุการณ์ แต่เป็นการประกาศสัจธรรม เพื่อจำแนกบุคคล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแบ่งสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายออกเป็นสองกลุ่ม คือ กลุ่มที่หนึ่ง ผู้ไม่รู้ ย่อมตกเป็นทาส ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตาม ที่ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งรสอร่อย โทษ และทางรอดของลาภสักการะและชื่อเสียง สมณะกลุ่มนี้คือผู้ที่เห็นแต่ความหอมหวานของคำสรรเสริญ แต่ไม่เห็นยาพิษที่เคลือบแฝงมา พวกเขาย่อมแสวงหา เพลิดเพลิน และตกเป็นทาสของมันโดยไม่รู้ตัว แม้จะครองผ้ากาสาวพัสตร์แต่จิตใจก็ยังคงถูกพันธนาการไว้ด้วยโลกธรรม กลุ่มที่สอง ผู้รู้แจ้งย่อมเป็นอิสระ ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดที่รู้แจ้งตามความเป็นจริง ซึ่งรสอร่อย โทษ และทางรอดของลาภสักการะและชื่อเสียง สมณะและพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วเข้าถึงซึ่งความหลุดพ้นอยู่ พระอรรถกถาจารย์ได้กล่าวถึงพระสูตรนี้สั้นๆว่า เสสะเมทะ อุตตานะเมวะ ซึ่งแปลว่า ส่วนที่เหลือในพระสูตรนี้มีเนื้อหาที่ชัดเจนในตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งเป็นการยืนยันว่า หลักธรรมเรื่องอสาทะ อทีนวะ และนิสรณะนี้เป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญ และเป็นที่เข้าใจกันดีอยู่แล้ว ในหมู่ผู้ศึกษาพระธรรมอยู่แล้ว เป็นกรอบการวิเคราะห์สากลที่สามารถนำไปใช้ได้กับอารมณ์ทั้งปวง ไม่เฉพาะแต่เรื่องลาภสักการะเท่านั้น หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง ปัญญาที่เห็นรอบด้าน ทางรอดที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหลีกหนีลาภยศ แต่มาจากการมีปัญญาที่เห็นรอบ คือเห็นครบทั้งสามด้าน ทั้งด้านที่น่ายินดี คือคุณ ด้านที่เป็นอันตราย คือโทษ และด้านที่เป็นทางออก คือ อุบายสลัดคืน การเห็นเพียงด้านใดด้านหนึ่ง ย่อมนำไปสู่ความประมาท หรือความปฏิเสธอย่างสุดโต่ง แต่การเห็นอย่างครบถ้วนตามจริงเท่านั้น ที่จะนำไปสู่อิสรภาพ สอง สมรภูมิภายในจิตใจ พระสูตรนี้ย้ายสมรภูมิรบจากโลกภายนอกเข้ามาสู่จิตใจของผู้ปฏิบัติโดยตรง ชัยชนะไม่ได้วัดกันที่การมีหรือไม่มีลาภสักการะ แต่วัดกันที่ญาณทัศนะหรือความรู้ความเห็นตามความเป็นจริง เมื่อลาภสักการะเกิดขึ้น ผู้มีปัญญาย่อมเห็นมันเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา สาม เครื่องวินิจฉัยสากล หลักการวิเคราะห์แบบอสาทะ อทีนวะ และนิสรณะนี้ เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่พระพุทธองค์ประทานให้ เราสามารถนำเครื่องมือนี้ไปใช้วินิจฉัยสิ่งต่างๆในชีวิตได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือแม้แต่ความสุขในสมาธิ เพื่อให้เห็นความจริงรอบด้าน และสามารถปล่อยวางความยึดติดทั้งปวงลงได้ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร